แล้วให้นำใบ ภาวนามาเลยนะครับ
ฮะ
เดินเลยฮะเดินก้มไปเลยครับเดินก้มไปเลยครับ
ไป โอ้ยจักไปทางไหน
เดินก้มไปแล้วก็นำใบ
เอา
ภาวนานั้นวางไว้ที่ขันสีทองนะครับครับเดินไปเลยครับเดินไปเดินเดินเลยครับเดินไปให้ก้มลงครับสาธุครับ
ฮะ
ไม่ต้องคุกเข่านะไม่ต้องคุกเข่าครับท่านอาจจะช้านะครับไม่ต้องคุกเข่าครับ ลุกยืนเลยครับลุกยืนเลย
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับวันนี้หลวงตาบุญชื่น
หลวงตาเมตตาให้ยืนนะครับยืนแต่ก้มลงครับ
รับกิจนิมนต์อยู่ที่
ท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับ
โรงเรียน
มีคณอาจารย์และครูของโรงเรียน
เสรภูมิวิทยานะครับเนาะ
เสรภูมิวิทยาคมนะครับคอยรับบริการทางด้านนู้นนะครับ ไม่นำปัจจัยสดมา ให้หลวงตาถวายหลวงตานะครับให้เปลี่ยนเป็นใบ ภาวนาก่อนนะครับ ต่อแถวครับต่อแถวครับ พรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้านะครับก็ ทำวัดเช้าและนั่งสมาธิกับหลวงตาตี 3นะครับ แล้วก็หลวงตาจะออกบิณฑบาตนะครับ ออกบิณฑบาตเวลา 06:30 น.ครับ ครับพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้านะครับหลวงตาจะออกบิณฑบาตนะครับบริเวณโรงเรียนนะครับ
บัวกล้องหมดแล้ว
ให้ทุกท่านมาก่อนเวลา 06:30 น.นะครับถ้าท่านมาหลังจากนั้นแล้วถ้าหลวงตานั่งแล้ว
อย่าต้นกล้องเพิ่นเด้อ
ท่านจะไม่ได้ ใส่บาตรหลวงตานะครับ
บ่แม่นกล้องผมหรอก
ส่วนข้าวสารอาหารแห้งนะครับหรือข้าวสุกนะครับให้ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ ให้ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันหลายๆอย่างนะครับ ครับ หลวงตาเมตตาบอกให้ใครอยากนำข้าวมาใส่บาตรให้ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ อาหารทุกชนิดนะครับ ให้ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ ถุงใสนะครับว่าชาวบ้านเรียกว่าถุงใสนั่นเองครับ ส่วนขั้นตอนตอนนี้นะท่านใดที่ยังไม่ได้ใบ ภาวนานะครับ ให้ไปเปลี่ยนปัจจัยเป็นใบ ภาวนาที่โต๊ะนะครับที่โต๊ะของครูคณาจารย์ของโรงเรียนเสรภูมิวิทยาคมนะครับท่านให้บริการอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ท่านนายก อบจครับ ท่านเสกสิทธิ์ไว้นิ้วพร้อมคุณนายนะครับสทหอยนะครับมาทุกค่ำคืนนะครับ ตั้งแต่หลวงตาเข้ามาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี้ ท่านทั้งสองท่านได้มาทุกค่ำคืนเลยนะครับ ปัจจัยนะครับให้ไปเปลี่ยนเป็นใบ ภาวนาก่อนนะครับ เราหลวงตาจะไม่รับเงินสดเลยนะครับ ครับตอนนี้หลวงตามีเมตตานะครับให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพได้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ใบ ภาวนานะครับ เชิญนะครับเชิญครับ วันนี้ท่านนายกเสกสิทธิ์นะครับวันนี้เป็นแผนของอบจ.คุณอ๋อยนะครับแล้วก็ท่าน นายแพทย์สสทท่านสาธารณสุขนะครับได้ มามอบปัจจัยด้วยนะครับ สาธุโมทนาด้วยนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขนะครับแล้วก็ท่านนายกอบจนะครับ ร้อยเอ็ดของเรานะครับท่านศักดิ์สิทธิ์วานิมงคลพร้อมด้วยคุณนายครับภรรยาท่านนะครับสจอ๋อยนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับให้ท่านมาก่อน 06.30 น.นะครับ เพราะหลวงตาจะ เดินบิณฑบาต06
ไปก็ได้เถอะเพื่อนเข้าไปก่อน
ช่วงเวลาที่เหลือตอนเช้าท่านก็จะเมตตาให้ทุกท่านได้ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่ง ถวายไป ภาวนานะครับให้กับหลวงตาเพื่อไป ช่วยโรงพยาบาล
อะไรกันครับ ไปจะเข้าไปกราบ
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เขียนน้อยนะฮะไม่เป็นไรครับหลวงตาท่าน อยู่นี่ทั้งคืน <laughs> คือบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าการร่วมบริจาคกับหลวงตานั้นทำแบบไหนนะครับ ก็เลยไม่ได้เขียนนะครับ ครับขออนุญาตครับท่านนี้ครับ
โอเคนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุแค่นี้ก่อนนะครับขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs>
ท่านนายกอบจนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์วณิยพงศ์พร้อมภรรยานะครับคุณหมอสทและสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ต่อแถวนะครับ
งานนี้ขาดไม่ได้นะครับท่านนายกได้ ประสานงานกับ
ขออนุโมทนาสาธุ
ทาง ญาติธรรมนะครับได้นิมนต์หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธครับ ได้ให้พี่น้องชาวอำเภอเสลภูมิได้
โอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สักการะบูชา สิ่ง